คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายวิธีการหาผลการแปลงลาปลาซ โดยใช้ตารางสูตรนะครับ ข้อแรกนะฮะข้อที่5นะฮะ เขาให้ฟังก์ชัน t มา คือ 2t บวก 6 วิธีการก็คือเราจะใส่ take ลาปลาซเข้าไปทั้งสองข้างครับ ft ฝั่งนี้เราก็ใส่นะฮะลาปลาซเข้าไปนะ 2t บวก 6 คราวนี้เราทราบว่า ฟังก์ชัน t เนี่ยเมื่อถูกแปลงลาปลาซแล้วเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์คือใช้ตัว f ใหญ่แล้ววงเล็บ s ทีนี้เราทราบอีกว่า ถ้าเรามีพจน์2พจน์เนี่ยบวกกันอยู่เนี่ย เวลาเราจะหาลาปลาซผลการแปลงลาปลาซเนี่ยมันก็เหมือนการอินทิเกรตคือเราจะแยกคิดนะฮะ เป็น2ชุด อันนี้เราก็ทราบอีกว่าการแปลงลาปลาซเนี่ยมันก็คือการอินทิเกรตรูปแบบหนึ่ง อันนี้2เนี่ยเราจะถือว่าเป็นค่าคงที่สามารถดึงออกนอก อินทิเกรตได้หรือดึงออกนอกลาปลาซได้ตัวนี้ นะฮะพอดึงออกไปเสร็จ การแปลงลาปลาซ t ตัวนี้เราจะไปดูสูตรที่2นะว่าถ้าเราแปลงลาปลาซ t กำลัง1เมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็น1 fac หารด้วย s กำลัง2เพราะว่า n เท่ากับ1 t กำลัง1นะฮะตัวนี้ก็จะกลายเป็น1 fac หารด้วย1บวก1ก็จะกลายเป็น ลาปลาซ t กำลัง1ก็จะกลายเป็น1 fac 1 fac ก็คือ1นะฮะเพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะกลายเป็น s กำลัง2ถ้าเราหาผลการแปลงลาปลาซของค่าคงที่เนี่ยคือ6นะจะตรงกับสูตรที่1นะก็จะได้6ส่วน s อันนี้คือผลการแปลงลาปลาซ ฟังก์ชัน 2t บวก6จะได้2ส่วน s กำลัง2บวกด้วย6ส่วน s ข้อต่อไปนะครับข้อ6เขาให้ฟังก์ชัน t มา คือ sin pi t ถ้าเราจะหาผลการแปลงลาปลาซเนี่ยเราก็ใส่ ลาปลาซเข้าไปทั้งสองข้าง คราวนี้มันจะไปตรงกับสูตรที่ 5 นะว่าถ้าเราแปลงลาปลาซไซน์โอเมก้า t เมื่อไหร่เนี่ย จะกลายเป็นโอเมก้าส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย โอเมก้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ ในที่นี้เราก็มองโอเมก้าเนี่ยก็คือพายนั่นเองก็จะได้พาย ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วยพายกำลังสองนั่นเอง นะตัวนี้ก็จะกลายเป็น f ใหญ่ ข้อ 7 นะครับเขาให้ฟังก์ชัน t มานะคือ cos กำลังสอง kt เราก็ใส่ลาปลาซเข้าไปทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูในสูตรเนี่ย มันเหมือนกับสูตรที่ 4 นะครับแต่ไม่ตรง เพราะว่าในสูตรที่ 4 เนี่ยมันบอกว่าเป็น cos โอเมก้า t แต่ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือ cos กำลังสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ทำให้มันตรง โดยการใช้คุณสมบัติของตรีโกณว่า cos กำลังสอง kt เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง คราวนี้เราก็พอทราบอีกว่าไอ้ cos กำลังสอง kt เนี่ยมันก็คือ 1 บวก cos 2kt นั่นเอง หาร 2นะลองไปดูคุณสมบัติของตรีโกณนะครับว่า cos กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ 1 บวก cos 2x หาร 2 คราวนี้เราก็จะดึง2เนี่ยออกนอกลาปลาซไป นะเราจะดึง2ออกนอกลาปลาซไป คราวนี้เราก็จะ แยก นะคิดทีละตัว นะเพราะว่าการหาผลการแปลงลาปลาซก็คือเหมือนการ integrate รูปแบบหนึ่ง นะเพราะนั้นการ integrate ก็คือสามารถแยก integrate ได้ ลาปลาซ1เราก็จะได้อะไรฮะได้1ส่วน s ทีนี้ลาปลาซ cos 2kt มันจะไปตรงกับสูตรที่4นะครับลาปลาซ cos โอเมก้า t เท่ากับ s ส่วนด้วย s กำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ s ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย โอเมก้าในที่นี้เรามองเป็น 2k ก็จะกลายเป็น 4k กำลังสองนี่เอง นะฝั่งนี้ก็จะเป็น f ใหญ่ โอเคนะครับจบข้อ 7 ต่อไปครับข้อ 8 เขาให้ฟังก์ชันมานะครับ คือ เขาให้ฟังก์ชันมานะคือ sin kt นะฮะ cos kt ถ้าเราจะหาผลการแปลงลาปลาซเราก็ใส่ ลาปลาซเข้าไปทั้งสองข้าง คราวนี้เนื่องจากไม่มีคุณสมบัตินะครับว่า เวลาเราเจอ2ชุดคูณกันเนี่ยเราไม่สามารถแยกหาผลการแปลงลาปลาซได้ ถ้าเป็นการคูณกัน แต่จริงๆแล้วมันมีคุณสมบัติพิเศษแต่เรายังไม่พูดถึงตอนนี้ เราพูดถึงคุณสมบัติพื้นฐานก่อนว่าถ้ามีพจน์2พจน์คูณกันเราไม่สามารถแยกหาลาปลาซทีละตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้คุณสมบัติตรีโกณอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราพอจะทราบว่าคุณสมบัติของตรีโกณคือ sin 2x เนี่ย มีค่าเท่ากับ2 sin x cos x เพราะฉะนั้นเราจะมองตรงนี้ ให้ตรงกับคุณสมบัตินี้ นะโดยการย้าย2ไป นะย้าย2ไปนะครับ ก็จะพบว่า ถ้าเราเจอ sin x cos x เนี่ยจะมีค่ากับ sin 2x ส่วน2เพราะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น sin 2kt ส่วน2นะเรามอง kt เป็น x นะ sin x cos x เท่ากับ sin 2x ส่วน2คราวนี้เราทราบว่า2นี่คือข้างที่ดึงออกนอกได้เลย พอ2ดึงออกไปเสร็จจะไปตรงกับสูตรที่5ว่า sin โอเมก้า t เนี่ยมันคือโอเมก้าหารด้วย s กำลัง2บวกโอเมก้ากำลัง2ก็จะกลายเป็นแล้ว ก็จะได้ว่า 2k หารด้วย s กำลัง2บวก 4k กำลัง2หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตัด นะก็จะได้คำตอบนะครับคือ k หารด้วย s กำลัง2บวก 4k กำลัง2